สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับ ดูวายุเล่นน้ำนะครับมาปล่อยให้น้องเล่นน้ำน้ำมูลนะครับน้ำใหญ่ ดูลีลาของวายุนะครับหนูๆน้องๆก็อย่าลงไปเล่นเหมือนช้างนะครับ ช้างรู้ว่ายน้ำนะครับไม่จมนะครับ เป็นยังไงว่ายน้ำใหญ่เลยแบบธรรมชาตินะครับหาดูยากนะครับผม เจ้าวายุน้อยนะครับ อยากแบกไม้แต่ไม่มีไม้แบกนะครับ ดูลีลานะครับผม หาดูได้ยากนะครับ ช้างน้อยที่ไม่กลัวน้ำนะครับวัย2 ขวบ โอ้หายหมดเลย โอ้แกคลั่ง สุดยอด เบจีต้นกล้วยอ่ะโน่เฮ้ย เบจีต้นกล้วยอ่ะดอยแกเดือดยง เดี๋ยวปล่อยให้วายุอาบน้ำตามลำพังก่อนนะครับ สไตล์ของน้องแล้วนะครับผม เรื่อง ใส่โซ่คอแล้วก็ดึงเนี่ยสไตล์ของวายุเลย ดูอาบน้ำไปพลางๆนะครับผม ฮะ แม่นบ่ หาต้นไม้หาอะไรเล่นไม่มีนะครับ ดูเจ้าวายุเล่นน้ำอย่างมีความสุขนะครับเล่นคนเดียวนะครับควานอยู่ในฝั่งนะครับวันนี้ น้ำใหญ่นะครับ คลองใหญ่นะครับท่วมช้างนะครับ ลึกประมาณ6 เมตรนะครับตรงนี้ วายุจะเล่นแล้วนะครับ ส่วนอัวก็นู่นนะครับอัวก็ยืนดูน้องวายุเล่นน้ำ ส่วนน้องวายุก็เล่นน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนอัวก็อยู่ข้างบนนะครับ นู่นอัวตกใจนะครับดูเจ้าวายุเล่นน้ำนะครับผม จะหาไม้แบกจะหาไม้เล่นนะครับ นี่แหละช้างน้อยที่อยู่ธรรมชาตินะครับกล้าลงเล่นน้ำธรรมชาตินะครับผม หนูน้องๆหรือคนไหนไม่เคยเห็นนะครับอย่าลงไปเล่นคนเดียวเหมือนเจ้าวายุนะครับเจ้าวายุเนี่ยเติบโตมากับน้ำ เจ้าวายุเนี่ยสามารถว่ายไปว่ายมาได้นะครับผม สไตล์ของน้องวายุเลยนะครับ ขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปเล่นยูคาเขาสิลูก ไปลงไปเล่นเอก ไปเล่นเลย เล่นให้อิ่มเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วรอแล้วจะขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้น้ำจะกระเด็นถูก น้ำกระเด็นถูกพ่อลูก สไตล์ของเจ้าวายุนะครับ สไตล์ของเจ้าวายุเล่นน้ำ ดูงาจะไปชนต้นยูคาเขาลูก คันงานะครับงาก็คันนะครับ ขึ้นแล้วอยากกลับบ้านแล้ว ดูนะครับอยากกลับบ้านแล้ว ขึ้นมาทำไงต่อ ถูนะครับคันหลัง นี่แหละครับ ปกติแล้วจะอาบดินนะครับวันนี้คันนะครับอาบน้ำใหม่ๆก็ต้องถูนะครับ ดูสไตล์ของน้องวายุนะครับ เจ้าวายุน้อยอย่างนี้แหละมีความสุขมากนะครับผม คันนะครับถูไม้ด้วยเล่นด้วยครับ เจ้างาน้อยก็โผล่มานะครับ อันนี้ดูเจ้าวายุอาบน้ำเต็มอิ่มเลยนะครับผม เล่นโคลนด้วย เอาทำยังไงต่อ ดูนะครับน้ำใหญ่น้องก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าน้องเติบโตมาอยู่กับในน้ำนะครับ ถ้าจะเทียบแล้วว่ายไปว่ายมาได้ครับไม่มีปัญหาสำหรับเจ้าวายุ เพราะน้องเคยว่ายนะครับผม โอ้ได้ไม้ไผ่แล้วนุ่น ดูนะครับ มุดน้ำก็เก่งนะครับเจ้าวายุ ดูเจ้าวายุเล่นสนุกนะครับ กินด้วยเล่นด้วยนะครับ ขึ้นแล้วเหรอ เอาขึ้นแล้วกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณแฟน FC ทุกๆคนนะครับแฟนคลับของเจ้าวายุนะครับผม รักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดชมช่องน้องวายุนะครับผม รักวายุน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอให้แฟนคลับของวายุมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้มุ่งมา่ปรารถนานะครับอายุมั่นฝันยืนและร่ำรวยกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ